ข้างหลังมีคนมาเคาะกู
ผมคอมเมนต์อยู่
ผมเดินฝ่าดงมันไปเดโวพี่ได้ไหม
แอดตาย
สองอยู่ไหน
อยู่ในดงแล้วอยู่ในดงอยู่ในโซน
พี่นนท์ยิงก่อนพี่นนท์ยิงก่อนพี่ผมเดโวติดอยู่
โวมาโวมาดีเฟนเดอร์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 
ยิงไปหน้าบ้านยิงไปหน้าบ้านเลย
ยิงเลยยิงผมอินเทนแล้วผมอินเทนมา
หักไปแล้ว
เฮ้ยขวา
หลังเข้าแอลมา จับ
ดีเฟนเดอร์ไว้ดีเฟนเดอร์ไว้ คอมเมนต์ไปแล้วคอมเมนต์ไปแล้ว ผมขึ้นไปอีก หมด สวยระเบิดหุ่น ไม่ทันระเบิดตายระเบิดสองตัวเลย ระเบิดเขาสองตัวเลย หมดหัวหอมหมด Energy แป๊บนึง จับ ผู้ เมื่อกี้เห็นละเมื่อกี้โดนแอโร่
ข้างหลังมีคนมาเคาะกู
ผมคอมเมนต์อยู่
ผมเดินฝ่าดงมันไปเดโวพี่ได้ไหม
แอดตาย
สองอยู่ไหน
อยู่ในดงแล้วอยู่ในดงอยู่ในโซน
พี่นนท์ยิงก่อนพี่นนท์ยิงก่อนพี่ผมเดโวติดอยู่
โวมาโวมาดีเฟนเดอร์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 
ยิงไปหน้าบ้านยิงไปหน้าบ้านเลย
ยิงเลยยิงผมอินเทนแล้วผมอินเทนมาผมอินเทนมาโอ้ยผมโดนสะท้อนโดนสะท้อน โอเค โอเคพี่เล่นมันเล่นยากแป๊บนึงพี่ ไอ้เชี่ยแม่งคือแบบ โอเคโอเคโอเคแหลกมากมันแหลกพี่มันแหลกมันแหลกแบบ โอ้โหระเบิดมาเต็มหน้าเต็มหน้าหน้าแน่แน่เรียบร้อย โอ้ เละปัดปัดปัดโอเค ไม่มีเคลือบไม่มีเคลือบ
ไม่ได้นะ มันผ่ากูไม่ได้นะ
บอลแลนไปพี่โบอยู่บอล
อินเทนอินเทนอินเทนไปอินเทนอินเทนอินเทน เรียบร้อยไอปิดตายไอปิดตาย
ไอ้เหี้ยฝาตี้
ไปอีกไปอีกไปอีก
หมดคิว
หมดคิว
เลย
พี่เอมาแล้วดึงได้เลยนะพี่ดึงสองมาได้เลยนะถ้าดึง
มัน เขาแมงทองเขาแมงทอง ฆ่าอยู่ฆ่าอยู่ โอ้ยโอ้ยไหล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 ผมตายแน่ผมไหลผมไหลปล่อยปล่อยปล่อยผมไหล ใจเย็นตะกวงใจเย็นมาเสพบรรยากาศก่อนมาเสพบรรยากาศไว้ก่อน ไปแล้วเหรอเขาสั่งจับแล้วเหรอ ไปแล้วนะพี่เอไปแล้วนะ เดินเดินอีกเดินอีก เดินเดินเดินไปไป พี่เอตายเหรอเวนละอย่าแอโร่มานะอู้กูดำดินก่อน save โบต่อไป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  หมดหมดอุ้ยไอ้เหี้ยแรกแรก ผม ไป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  เฮ้ยมันสิทธิ์มันสิทธิ์ โอ้ยระเบิดเราโดนระเบิด เดี๋ยวผมไปสิทธิ์อีกทีหนึ่งผมไปสิทธิ์อีกทีหนึ่งพี่เอผม เฮ้ยผมยังไม่สิทธิ์เขายังแก้ดิสอยู่เขายังแก้ดิสอยู่ ผมสิทธิ์อีกทีหนึ่งผมสิทธิ์อีกทีหนึ่ง สิทธิ์อีกทีหนึ่งโอเคโอเค ผมโดนแมงดาแก้ตาตุ่นแก้แมงดาหน่อยให้ ตาตุ่นแก้แมงดาหน่อย มีตัวเข้าหลังมีตัวเข้าหลังวับเขาเข้าหลังวับ 16เข้าหลังเขาเข้าหลังเขาเข้าวับหลังเขาเข้าวับหลังพี่เอมาแล้วโวที โอ้ยไม่มาเลยอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาใหม่แล้ว เรายังไหวอยู่นะ แลนไม่มีนะระวังนะ เฮียกูโดนแข็งกูเดินแข็งแก้ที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 ปัดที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 ผมโดนแข็ง โหยเฮียพี่เอผมแหลกมากเลย ผมแหลกมากพี่ คอมเมนต์ไปแล้วคอมเมนต์ไปแล้วคอมเมนต์ไปแล้ว โดนเข้าหลังเขาเข้ามาหลังเข้ามาหลังเขาระเบิดเข้าหลังเขาระเบิดเข้าหลัง ไม่เป็นไรพี่เอเขาระเบิดเข้า ไป หายไป แป๊บนึงก็นึงผมแรกเอ้ยผมโดนสิทธิ์ได้ไงวะอ๋อผมเปลี่ยนผมไม่ได้เปลี่ยนโล่โอ้โหว่าเอ้ย โทษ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 เขาหายหมดเขาหายหมด ไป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  ปอนดิสหน่อยได้ไหมปอนดิสพี่หน่อยปอนดิสพี่หน่อย เคลียร์แลนทีตาตุนเคลียร์แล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 นโอเคสวย โอเคผมฝากโคเมตเขา พี่บอกเข้าหลังเป็นตี้เลยเหรอโอ้โหเรียบร้อย ด้านหลังมาเลยด้านหลังเต็มเลยด้านหลัง โอ้เขาเข้าหลังเต็มเลยโอ้ ไปพี่เอ defender แข็งแข็งไว้แข็งแข็ง โคเมตไป ขึ้นแล้วพี่ไปแล้วเดินแล้วเดินแล้วเดินอยู่ โอเค ไม่ต้องระเบิดเขาบอกไม่ต้องระเบิดมัน easy ไป ไม่ต้องระเบิดไม่ต้องใช้แล้วโคเมตไปแล้วเฮด้า พี่เอผมกำลังถอยกำลังถอยถอยมาละ พี่เอ defender หมด เขาเดินแล้วเขาเดินแล้วพี่เอ defender พี่เอ defender พี่เอ defender ไม่ต้องระเบิดพี่เขาบอกไม่ต้องระเบิด โอ้ย พอหอหมดแล้วพอหอ พี่เอเดินอีกเดินอีก ผมไอ้นี่ไม่ออกว่ะยิงไม่ออกว่ะวีเข้าวีเข้าวีเข้า พี่เอระวังระวังระวังโดน เฮ้ย มีคนจับเรามีคนจับเรา เฮ้ยเฮ้ยมีนี่มาโอ้ยโดน ไปไปพี่เอเดินนะเดินนะ เดินนะเดินนะ โอ้โหโดนโดนโดนพี่เอระวัง โอ้ยอินเทนแล้วอะ ผมอินเทนตายอยู่ผมอินเทนเขาหาเยอะอยู่อินเทนเขาหาเยอะอยู่ เขาหาเยอะอยู่เขาหาเยอะอยู่ผมอินเทนอยู่พี่คำไว้พี่คำไว้ โอ้ยพี่เอตายพี่เอตายพี่โดนคอมเมนตาย โอ้ยโอ้โห